สวัสดีค่ะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสิงห์บุรี กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน ดำเนินการจัดทำโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน แนะแนวอาชีพผู้ไม่อยู่ในระบบการจ้างงาน กิจกรรมเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ นะคะ วันนี้เราจะสอนทำพัดจากเส้นพลาสติกนะคะ โดยอาจารย์จตุพรสนเอี่ยมค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จตุพรสนเอี่ยมนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ ราตรีสนเอี่ยมค่ะ
ค่ะนะคะ เราก็จะมาด้วยกันสองคนนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำพัดพลาสติกนะคะ จากเส้นพลาสติกนะคะ ค่ะ ลำดับแรกนะคะ ก็จะขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็จะมีเป็นเส้นพลาสติกนะคะ ที่เป็นม้วนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีด้ามที่เป็นด้ามไม้ไผ่นะคะ เราจะไม่มีวัสดุอุปกรณ์อะไรมาก ก็จะมีแค่สองอย่างเท่านี้นะคะ ในการที่จะสานพัดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็อันดับแรกเลยเราจะตัดเส้นพลาสติกนะคะ ที่ออกจากม้วนอย่างนี้ ความยาวนะวัดอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วนะคะ ยาว สี่สิบ นิ้วนะคะ เมื่อตัดได้อย่างนี้แล้ว ถ้าเราต้องการพัดที่จะเป็นสีสันนะคะ เราก็แบ่งแยกตามสีได้ตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ ความยาวแบบนี้แล้วเราก็จะมาผ่าครึ่งนะคะ จากเส้นพลาสติกแบบนี้เราจะมาผ่าหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นสองเส้นเป็นสองแฉกอย่างนี้นะคะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง เส้นนะคะ เดี๋ยวสีและลายเนี่ยเราจะวางให้ดูแล้วเราจะสอนวิธีทำไปพร้อมๆกันนะคะ และจะบอกไปพร้อมๆกันว่าสีไหนควรจะวางอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราตัดเท่ากันทั้งหมดนะคะ ตัดเท่ากันทั้งหมด มีหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ ที่เราจะตัดยาวกว่าเขานิดหน่อยนะคะ ตัดประมาณ สี่สิบสาม นิ้ว แล้วเราจะผ่าครึ่งแค่ครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นเส้นอย่างนี้ เพื่อเราจะวางด้ามพัดนะคะ และจะเริ่มวิธีการสานกันเลยค่ะ เราจะใช้เส้นนี้วางเป็นเส้นแรกนะคะ อาจจะไม่ถนัดนะเวลาจับนะคะ เราอาจจะใช้จับวางครึ่งหนึ่งนะคะ เวลาจับกึ่งกลาง
วางวางครึ่งให้ได้ให้ให้
ให้ได้ครึ่งหนึ่ง
ประมาณนี้
นะคะ สังเกตนะคะ เวลาที่เราวางลงไปด้ามพัดจะอยู่แบบนี้นะคะ เมื่อเส้นพลาสติกโดนผ่าครึ่ง มันจะเป็นสองเส้น สีมันจะออกมาต่างกันแบบนี้นะคะ เราจะผ่าออกมา เพราะฉะนั้นเวลาเราจับต้องหันสีให้เข้ามาเหมือนกันนะคะ เพื่อลายมันจะออกมาได้สวยเหมือนกันนะคะ เทคนิคนะคะ แล้วก็ใช้เส้นพื้นนะคะ แปดเส้นที่เราตัดไว้นะคะ วางขัดเลยค่ะ เป็นเส้นขวาง อ่ะ จะถนัดไหม เดี๋ยวช่วยกันจับ
จะไม่ถนัด
จะไม่ถนัด เพราะว่าเวลาสานจริงๆ เราจะนั่งสานเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะช่วยจับให้นะคะ วาง วางขัดไปธรรมดานะคะ
ลายขัด
วางให้ได้แปดเส้นก่อนนะคะ เวลาวางนะคะ ความยาวของเส้นให้ดูกึ่งกลางนะคะ เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ วัดเส้น จะใช้ตรงส่วนด้ามนี้เป็นจุดกึ่งกลาง ในการวางขัดธรรมดาก่อนนะคะ วางให้ครบแปดเส้น วางแรกๆนะคะ เวลาขัด ลายขัดอาจจะยังไม่ค่อยอยู่นะคะ
ยังไม่อยู่ที่
เพราะว่ายังไม่เข้าที่เราเดี๋ยวเราสามารถตกแต่งได้นะคะ ระหว่างที่เราวางขัดไปนะคะ
อันนี้ไว้จับที่หลังได้
อือฮึ
ก็จะเป็นแบบนี้
อาจจะช่วยกันจับนิดนึงนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วบางทีคนสมัยก่อนเวลาทำจะต้องนั่งทำกับพื้นนะคะ
กับพื้นอ่ะ
อันนี้เราก็
มันเส้นมันลื่น
ทำให้รู้วิธีการทำวิธีการสอนแบบนี้นะคะ อาจจะขึ้นโต๊ะก็จะจับลำบากนิดนึงนะคะ ค่ะ เราจะวางแล้วเราจะหักพับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราเลือกเส้นที่จะเป็นที่เหมือนกันจะเป็นแนวตั้งนะคะ เราก็จะหักเส้นนี้มานะคะ หักเส้นนี้มาก่อนนะคะ เวลาเราวางเราวางตั้งพอหักมาปุ๊บนะคะ เราก็เอาเส้นที่จะวางใหม่ขัดค่ะ ยกหนึ่งข่มหนึ่ง ยกหนึ่งข่มหนึ่งไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็วาง เวลาวางอย่าลืมนะคะ ดูให้เป็นจุดกึ่งกลาง เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะ วางเสร็จแล้วเราจะหักเส้นนี้ที่เราหักเมื่อกี้นี้นะคะ พับ หักลงมาค่ะ หักลงมาแบบนี้นะคะ หักลงมาแบบนี้ แล้วก็มาขัดใหม่ นะคะ ขัด นี้เหมือนกันทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำทีละข้างนะคะ แล้วทำทั้งหมดสองข้าง วางไปแล้วก็จัดไปนะคะ ตามลำดับ เดี๋ยวเราจัดได้ตกแต่งได้ตอนหลังอาจจะขัดขัดไปก่อนนะคะ เวลาจับถ้ามันน้อยเส้น มันก็จะยังดิ้นไปดิ้นมาอยู่นะคะแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันมากเส้นแล้วเนี่ย
มันจะไม่ถนัด
มันจะสามารถจัดได้นะคะ อ่า ขอฮุกไปอันนู้นเลยได้ไหมคะ หลังจากที่เราทำแล้วนะคะ เมื่อกี้การที่เราขัด เราขัดแล้วอย่างเมื่อกี้นี้ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบลักษณะนี้นะคะ รูปแบบลักษณะนี้ เมื่อทำครบสองข้างแล้วนะคะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ในการที่เราจะจัดระเบียบนะคะ แบบนี้เราสามารถใช้ไม้บรรทัดนะคะ หรือว่าสายวัดวัดได้ว่าจากระหว่างช่วงตรงที่เราเรียงทั้งหมดแปดเส้น เมื่อเราทำขัดออกมาแบบนี้แล้วนะคะ อย่าให้เกินประมาณสี่นิ้วครึ่งนะคะ เราจะได้มาตรฐานพัดที่ขนาดคล้ายๆกันนะคะ ไม่ให้เกินสี่นิ้วครึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็พับเก็บลงมานะคะ เก็บริมลงมาอย่างนี้นะคะ เมื่อพับเก็บริมลงมาแบบนี้แล้ว เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะมาเก็บข้างค่ะ อ่ะ ฮุกต่อ มีฮุกต่อนะคะ
จะไม่ถนัดเลยแก
มันไม่ถนัดในการหัก
มันต้องกลับข้างต้องกลับข้างแล้วไม่ถนัด
ไม่ถนัด
มันทำคนละแบบกันเรา <laughs> เราก็เลยงง
อืม
ต้อง
หัก เดี๋ยวหนูมีรูปที่สำเร็จนะคะ ส่งให้นะคะ ขัดกันมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นแบบนี้
ช่วงนี้จะเป็นแบบลายขัด เพราะมันจะเป็นเพิ่มมาอีกเส้นนึง
อ่า
เป็นแบบขัดออกมาแบบนี้
ค่ะ
มาประกบกัน
มาประกบกันนะคะ เวลาที่เราหักมุมเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเราครบแปดเส้น เราหักมุมหลบลงมาแล้ว
จะได้เก้า
เราจะได้ทั้งหมดเป็นเก้าเส้น เมื่อเก้าเส้นปุ๊บเนี่ย
ถึงจะ
เวลา เวลาเราจะทำ เราหักขอบปุ๊บเนี่ย ใช้ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ข่มหนึ่งยกสองนะคะ เป็นลายสองใช่ไหม เป็นลายสองนะคะ
ใช่
เป็นพัดเป็นลายสองนะคะ ข่มหนึ่งยกสองนะคะ ก็จะได้เป็นลายพัด ลาย ลาย
อันนี้
ขัดออกมา นะเมื่อขัดออกมาเรื่อยๆนะคะ ขัดเรื่อยๆแล้วเก็บมาเรื่อยๆนะคะ ทำพับลงมาทุกเส้นนะคะ ชัดไหมคะด้านล่าง เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเป็นตัวนี้เลย
ทำไปยังจะงง
อืม
เพราะเรามันขัดคนละอย่างกับของเรา
อ่ะ ไม่เป็นไร
นู่นเริ่มมานู่นแล้วใช่ไหม
อืม อ่ะมาทำต่อมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะมาเหมือนลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จวนจะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราดึงตกแต่งนะคะ แล้วเราก็ตัดทิ้งได้นะคะ ในส่วนที่เกิน
รู้สึกจะแข็งมันลื่นไปหน่อย ไอ้เส้นมันแข็ง
เส้นอาจจะเส้นบาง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 ยี่ห้อนะคะ
บางยี่ห้อ
อาจจะนิ่ม บางยี่ห้ออาจจะแข็งไปบ้างนะคะ แต่ว่า
ถ้าถ้าแข็งแล้วมันจะลื่นมันจะดีดออก
ในความ ในความคงทนเนี่ยมันจะทนนะคะ ทนแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากนะคะ เหมือนเก็บช่วงแบบนี้นะคะ จะเลาะเก็บลงมาเรื่อยเลยนะคะ พับเก็บลงมา
มันจะพอดี ถ้าเกิดว่าผิดถ้าเกิดมันขัดไม่ถูกมันไปไม่ได้ <laughs> เพราะมันต้องเข้าลายของเขา
จ้ะ อ่า
ฮะ ยังไม่ได้ตัด
เก็บให้หมดทุกเส้นก่อนนะคะ จนมาถึงมุมแล้วเราถึงจะตัดออก
มันแข็งแล้วมันจะลื่น ถ้าเส้นนิ่มมันจะไม่ค่อยลื่น จะลื่น
จริงๆแล้วถ้า ถ้าในการเรียนในการปฏิบัติจริงๆอ่ะ ถ้าดู YouTube จริงๆอ่ะ มันอาจจะงงบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าทางกลุ่มเราอ่ะสามารถสอนให้เป็นตัวต่อตัวได้นะคะ เป็นตัวต่อตัวได้ในการเรียนรู้นะคะ อันนี้เป้าหมายก็คือว่าเราอยากให้ทุกคนอ่ะมีงานทำนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราไม่สามารถที่จะเปิดอบรมได้ แล้วก็รวมคนได้เยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นการทำเป็น YouTube ใช่ไหมคะ ทำเป็น YouTube สอนในการเรียนรู้ แล้วก็เมื่อเราทำเป็นแล้ว เราก็จะรับงานไปทำที่บ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ เต้าอยากจะบอกว่าพอดีไปเห็นตลาด มันมีตลาดอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ตลาดโพงดำนะคะ ถ้าเราทำแล้วนะ เมื่อวานจากการคำนวณนะคะ จากการคำนวณแล้วเนี่ย พัดหนึ่งอันเนี่ยอยู่ที่น้ำหนักอะประมาณครึ่งขีดนะคะ ตัดออกมาแล้ว แล้วก็หนึ่งม้วนเนี่ยต้นทุนราคา สองร้อย บาท จะทำพัดได้ทั้งหมด อ่า สี่สิบ อัน สี่สิบ อันนะคะ จะทำพัดได้ทั้งหมด สี่สิบ อัน ลองตัด ลองวัด ลองชั่งแล้วนะคะ อยู่ประมาณนี้ไม่ขาดทุนแน่นอน ต้นทุน ต้นทุนของวัตถุดิบอยู่ที่ ห้า บาทนะคะ ค่าแรงต่อหนึ่งอันเนี่ย ถ้าใครทำสำเร็จเนี่ยจะได้ แปด บาทนะคะ ในการค่าแรง แล้วก็เอามา เอามาส่งที่กลุ่ม แล้วกลุ่มก็จะไปขายให้อีกต่อหนึ่งนะคะ ไปส่งที่ตลาด ส่งตลาดเนี่ยเขาจะรับอยู่ที่อันละ สิบสาม บาทนะคะ สิบสาม บาท แต่ว่าถ้าเราขายปลีกได้ เราก็จะขาย สิบห้า บาท สิบแปด บาท ยี่สิบ บาท แล้วแต่คนซื้อมากซื้อน้อย อันนี้นะคะ เดี๋ยวทางกลุ่มอ่ะจะรับทำเป็นการตลาดให้เองนะคะ ซึ่งไปมองเห็น ไปมองเห็นตลาดตรงที่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งไปงานเหมือนกันนะคะ ไปงานที่ ที่มีคนเสียชีวิตเนี่ย เขาก็ใช้พัดเนี่ยเป็นของสำรวยอีกเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยคิดว่าตลาดเนี่ยมันก็น่าจะไปได้นะคะ ในหมู่บ้านในชุมชนก็ต้องใช้แทบทุกจากครัวเรือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนที่ว่างงานนะคะ สำหรับใครสนใจก็อยากจะฝากนะคะ เข้ามาแล้วเรียนรู้นะคะ เมื่อเรียนรู้แล้วมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้ หรือว่าอาจจะมาเรียนเพิ่มเติมกันโดยตรงนะคะ โดยที่ไม่ต้องพบปะกันมากนะคะ เราก็จะสอนกันเป็นรายบุคคล แล้วก็รับงานไปทำที่บ้านได้นะคะ
ถนัดทางถนัดทางไหนก็สานไปทางนั้นได้
อา อะฮะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม ค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ก็ไม่หาซื้อไม่ยากนะคะ ที่ตลาดพงดำนะคะ จะมีอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านน่าจะเป็นร้านสุภาพรนะคะ ติดปากก็คือเรียกแต่ร้านป้าจี๊ดป้าจี๊ดเนาะ ก็จะมีขาย ลพบุรีก็มีขายนะคะ ก็ราคาเดียวกันม้วนละสองร้อยนะคะ ก็หรือว่าคนที่สนใจนะคะ อยากรับงานไปทำที่บ้านจริงๆ ก็มารับงานรับเส้นจากที่กลุ่มได้นะคะ แล้วก็เอาไปทำ เมื่อเอาไปทำแล้วเนี่ย ถ้าไม่ลงทุนเองนะคะ ก็จะได้ค่าแรงอยู่ที่อันละแปดบาท นะคะ อันละแปดบาท แต่ถ้าลงทุนเองเอามาขายให้กลุ่มก็อยู่ที่สิบสามบาทนะคะ กลุ่มก็คือเอาไปขายให้อีกต่อเหมือนกัน เขา เขารับซื้อนะคะ ในราคา อันละสิบแปดบาท แต่เขาก็ไปขายบอกแล้วว่าอยู่ที่ตลาดของคนที่จะทำตลาดนะคะ ก็จะอยู่ที่สิบห้าบาทเริ่มต้นนะคะ ถ้าซื้อเป็นร้อยอันอาจจะอยู่ที่สิบห้าบาทนะคะ ถ้าซื้อปีกก็อยู่ที่อันละยี่สิบบาท ซื้อจำนวนลดมาหน่อยนะคะ ราคา อ่า ช่วยเหลือกลุ่มก็อยู่ที่สิบแปดบาท ตรงนี้ก็อยู่ที่ตลาดนะคะ อยู่ที่เราจะตกลงกัน แต่ว่ารับรองว่าถ้าทำแล้วมีรายได้แน่นอนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะคะ อยู่กับบ้าน บางคนไม่มีงานทำนะคะ อันนึงถามว่าใช้เวลานานไหม ไม่นานนะ หนูลองทำดูแล้วนะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จไหมพี่กี เสร็จเนาะ ถ้าทำจริงนั่งทำอะนะคะ ครึ่ง ครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่อันนั้นคือว่าเรา เราต้องทำจริงๆเลยนะคะ ลงมือถ่า ลงมือสานเลยอะนะคะ ทำ เพราะว่าวัสดุไม่ยากเลยอะนะคะ
ขอกรรไกรนะ
อ่ากรรไกร
เขียนอะไรกรรไกร
จบแล้วเดี๋ยวตัดตัดแต่งก็เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เราก็ต้อง อ่าเนี่ย
ก็สำหรับจ้ะนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็เก็บข้างให้มันเรียบร้อยเนาะ ส่วนด้ามพัดนะคะ ถ้าเราไม่ชอบที่ว่าเห็นเป็นด้ามไม้ไผ่นะคะ เราก็สามารถใช้เส้นพลาสติกอะค่ะ
มาหุ้ม
สอดหุ้มลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็หุ้มด้ามนะคะ หุ้มด้ามลักษณะแบบนี้ก็จะเสร็จนะคะ สำเร็จได้เป็นพัดด้ามหนึ่งแบบนี้นะคะ สำหรับค่าจ้างค่าแรงบอกแล้วว่าต้นทุนวัสดุอยู่ที่ห้าบาท ค่าแรงอยู่ที่แปดบาทนะคะ ทำใช้เวลาประมาณเอา เอาเต็มที่ สี่สิบ นาทีละกัน
อ่า
สี่สิบ นาทีน่าจะเสร็จหนึ่งอันนะคะ อันเนี้ยอยากจะบอกว่าถ้าทำทั้งวันแล้วทำจริงๆมันก็ได้อยู่นะ ทำเอาเป็นว่าทำ ทำเล่นๆกันละกัน สมมุติสักวันละห้าอัน
อ่า
อ่า วันละห้าอันทำเล่นๆ ว่างก็ทำเหนื่อยก็พักประมาณนี้นะคะ แปด ห้า สี่สิบ ก็ได้วันละสี่สิบบาทนะคะ ก็ยังได้ค่ากับข้าวค่าขนมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะเรียนรู้แล้วก็อยากจะได้งานแบบนี้ไปทำที่บ้านนะคะ ก็ติดต่อแต้วได้โดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ ฝากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดเก้า แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดห้าสี่ศูนย์ นะคะ เป็นกลุ่มงานฝีมือของกลุ่มแม่บ้านบางตาโฉม หมู่แปด ตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ